สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมอยู่นี้ที่เมืองจีนนะครับที่เมืองเฉิงตูนะครับ ในชั้นในของเมืองนะครับ ในวันจันทร์และวันอังคารนะครับที่ฝนตกหนักนะครับทำให้เกิดน้ำท่วม ในพื้นที่ของถนนภายในเมืองดังกล่าวนะครับในวันที่ สิบสอง นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็คือวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมว่าเหตุการณ์รุนแรงขนาดไหนนะครับ ครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดที่สหราชอาณาจักรนะครับ หรืออังกฤษนะครับที่เมืองอดินบะระโนวาสโกเชีย ของสหราชอาณาจักรนะครับในวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเกิดน้ำท่วมหนักนะครับ ในเมืองดังกล่าวนะครับเดี๋ยว ให้ท่านชมภาพต่อเลยนะครับ ก็ตามมาด้วยภูมิภาค ของ ยุโรปต่อนะครับที่ประเทศสเปนนะครับในวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เกิดพายุลมแรงนะครับฝนตกหนักในเขตเมือง จูลิล จูมิลามูเชียนะครับในวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาจูมิลามูเชีย นะครับ นี่นะครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลมแรงนะครับฝนตกหนัก ในเมืองดังกล่าว ก็ชมภาพกันไปต่อเลยนะครับ
Madre mía. Madre mía, la Virgen de Zapato. ¡Uh!
La silla. Adiós, cojones, encima.
ก็ตามมาด้วยภูมิภาคของบ้านเรานะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับน้ำท่วมในคาวากุจิ คาวากุจินะครับ ฝนตกหนักน้ำท่วมอย่างรุนแรงที่คาวากุจิ ในวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเข้าไปชมภาพกันเลย ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศสกอตแลนด์นะครับรถไฟตกรางในอเบอร์ดีนเชียร์ ใกล้สโตนเฮเวนนะครับในวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สาม รายนะครับ เอ่อเหตุสาเหตุที่เกิด จากรถไฟตกรางครั้งนี้เกิดจากดินถล่มนะครับ ก็ เนื่องจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักนะครับ ในเมืองอาเบอร์ดีน
Ready, yeah.
เชียร์
Uh, read this statement. I won't be taking any questions for information.
แล้วก็ภาพเหตุการณ์ก็จะมีอยู่สอง
Uh, today, British Transport Police were called to the line in Stonehaven, Aberdeenshire at nine forty-three a m this morning,
ช่วง นะครับในอาเบอร์ดี นเชียร์ก็คือภาพเหตุการณ์ รถไฟตกราง แล้วก็ไฟไหม้
following a report that a train travelling from Aberdeen to Glasgow Queen Street had derailed.
ที่เกิด ขึ้นใน รถไฟตกรางแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็น
Officers remain on scene this afternoon alongside the driver of the train
น้ำ ท่วมนะครับแล้วก็
is very sadly believed to have died.
มี ที่สกอตแลนด์อีก จุดหนึ่งก็
His family have been informed and are being supported by specially trained family liaison officers.
ที่โรงงาน นะครับ โรงงานแห่งหนึ่งนะครับไฟเกิดเปลว
Officers are continuing to work to inform the families of other two people who sadly died.
ไฟลุกขึ้น อย่างหนัก นะครับ ฉะนั้นก็รับชมกันไป
Once the area has been made safe, then a full and thorough search will be conducted,
นะครับ วิเคราะห์สถานการณ์กัน ดู นี่คือภาพเหตุการณ์ ของรถไฟ
which is likely to take some time.
ที่ตกราง
However, once the area has been made safe, then a full and thorough, full and thorough search will be conducted. Anybody concerned about friends or family can contact our Casualty Bureau on oh one four one, seven seven five, five one two two.
I know many people will understandably have questions, and the investigation will be directed by the Crown Office and Procurator Fiscal Service. We'll also be working closely with them alongside the Rail Accident Investigation Branch and the Office of Road and Rail to establish the full circumstances of how this train, tra- train came to derail. Thank you.
They're not going to get it pumped here.
And number two. The fire brigade have arrived. Here is the cavalry. All those cars. Fucking sin. One of my pals just dies over there. Hi Rob. This is Victoria Hospital car park.
The houses over the road are flooded.
Aye. Oh God, aye, look. This is, we've had a massive thunderstorm, Rob, and all the
That's lasted all day.
drains, uh, more or less. So all these cars are currently floating. You should be able to share now because I've changed the settings. We brought dear Bobby.
ครับเหตุการณ์นี้ก็ที่อย่างที่รายงานมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับที่สกอตแลนด์นะครับเปลวไฟลุกที่โรงงานมอสมอรันส์ในฟลีตนะครับเกิดจากฝนฟ้าคะนองนะครับเจ้าหน้าที่ของโรงงานก็ได้ดำเนินการ ระงับเหตุเพื่อป้องกันชุมชนบริเวณนั้นนะครับที่สกอตแลนด์ ก็รับชมวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับ ภัยภัยธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับว่า มีความรุนแรงขนาดไหนแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับในการ ถ้าเกิดขึ้นกับเราเราจะทำอย่างไรนะครับก็ได้เอาภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทุกส่วนของโลกเอามาให้ท่านได้ชมกัน นะครับก็ขอบคุณครับ